ใช่ใช่มันมันมันกินปูนต่อหน้ามันหรอไม่หรอกินปูนใส่กูต่อหน้าตำรวจเลยแล้วไม่ก็แจ้งบอกว่าตำรวจครับเนี่ยเขามีของผิดกฎหเศษในตัวแม่งกลัวต้องตีกูเลยนะเว้ยให้รับเปิดไปเขาใจะให้กูเลือกอะไรไม่คำพูดอ่ะคำพูดมันไม่ได้ให้แล้วถ้ามันบอกตำรวจอ่ะต้องส่งกับพี่หมาสองร้อยแปดสิบเอามาหมดเลยห้าร้อยได้ส่งมาทีใอ้ย้อนเจสตี้ไป กับมาเจ็ดสกีมันไม่รู้กูไม่เคยซื้อไม่ผมอยากซื้อไม่ผมก็คือว่าในกรณีเมื่อกี้คือผมไม่คือไม่ครบก็คือเราก็ต้องโดนถูกไหมถูกถูกถ้าคือไม่ครบโดนเราจะได้กิจกรรมแล้วเว้ยกิจกรรมวงงนะยังเก็บค่าภาษีพอเอาเหรอเอาเหรอเกจิ่วโมงกว่าหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไปละไปไหนนะอีกชัว่วโมงน่าจะได้หลายหมื่นนะไปไหนไปไหนไปไหนทำเร็วถ้ามันโอ้ทำสิ่งที่คนเขาไม่ชอบเป็นไหนพี่ตั้งใจอ๋อเอาดิอ๋อปัปิดทะลมกูกำลังขึ้นเลยตั้งใจเหรอว<จ>ะอย <ไป S 1> ่าพลาดนะดจะพลาดอีกใบโดนฮาเลยนะบอ,อกลแล้วไงหมอหมอยังเตือนพี่เลยว่าให้รถสับรถสับปีกอ๋อห้ามกินไก่เหรอห้ามกินไก่เหรอ เกียร์อะไรยังรับเงิงก็คืนเกินเล well. ่นบุฟเฟไอเรื่ like องเรื่องป้นอะไม่ซีเรียกอ้วนส้นตีนเนี่ยของจริงของจริงเลยอ่ะเอ้าหรอกูชอบมันตั้งแต่เอาหรออเอาหรอจำไว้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 เอาหล่อแคจำโดนแต่ไอจางพูดบอกว่าอะไรนะพอดีผมผมคืนเงินเกินไปด้วยนะแต่แค่ลืมคืนโทรศัพท์เอาเหรอไอ้สัพท์ เออไออสัตว์เาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดก็ว่าไปตามผิดกูรอไปแล้วกูก็ไปเหลืองโดนปนอย่แล้ช่วงนี้สิบสี่วันอันตรายแล้วบอกแล้วสิบสี่วันอันตรายนะครับมันน้ำหน้าเจ็บหลังเจ็บไม่ใช่หรอพี่เดี๋ยวถ้าไอ้เคี้ยเด็กไอ้เคี้ยดเสื้อมายอมเดินมานี่กูจะแทงมันแต่กูชอบคำพูดมากเลยนะไอ้เคียเสื้อมายอมเนี่ยถ้าเดินเร็วมันอ่ะตอนแรกคุณถืว่าไอ้นี่เฮียสนุกเกอร์ไอ้สัตว์ตอนแรกกูคิดว่าสนุกเอสนุกยากจบวะใช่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 สองคนเหมือนโคตรเหมือน แต่กวนตีนน่ะไม่เหมือนเพราะกูคุยกับเขามาเขาไม่คนตีนเอ้าเหลอจำคำไว้ดีด้วยเรื่องเขาลอกจริง<ๆ>เอ้าเหลอต้องไ่หาคำพูดแบบลวงเจอตอน,นะครับนะมึงต้องฟังตอนนี้มันคุยกับกูข้าง,ง,งในไอ้จรทำไมเมลยเบียหน้าเมลเบียนะ ตอนที่เออมันบอกว่าครูบอกว่าผมคืนเงินไปสองหมื่นนะครับผมขอคืนได้ไหมแล้วก็กล่องลัคกี้บ็อกซ์สองกล่องครับที่ผมให้คืนไหมอ๋อกล่องผมเปิดหมดแล้วแล้วก็เงินก็ค่าหมอผมไงแล้วผมว่าผมขอได้ไหมแม่งบอกว่าเรียกอะไรครับครูบอกเรียกทิเบตแม่งกีปูนใหนกูมันก็บอกว่านั่นแหละครับแล้วแม่ก็บอกว่าตำรวจครับเขามีปูนแม่งบูต้องตีนไอ้เหี้ยปูต้องตีนจริงคือแบบสทใจมีเรื่องแค่เลยนะตีได้เลยแบเออนี้น่าสนใจดีป่ะปูต้องตีนน่าสนใจออกไปกฎหมายน่าตำรวจไม่จับเหรอ จับพี่จับเหรอจับ,จบ <Yeah. S 2> เอ็ดซึ่งหน้าดิไอยตาตำรวจดีที่สุด uh. ยนะอยู่แล้วเพราะว่าตำรวจกินผักบุก้ง มันอ้อนมันอ้อนมันเลยจอนมันอ้อนเลยพี่คุยดีมากแบบกูเออแบบกูบอกเมลเบียว่าเออเออแบบยอมยอมแบบก็คือใบเหลืองเลยแบบจะได้แบบไม่ต้องมีข้อกังขาหรือว่าแบบไม่ถ้ามันถ้ามันกถ้ามันคนถ้ามันคนตีนอ่ะมึงมึงเล่นได้เลยไม่ไม่อยาเลยอเมลเบียว่าถ้ามันถ้ามันเริ่มกวนตีนอ่ะเราเล่นได้เลยเดี๋ยวไม่ต้องสดใบใบบัตรนิวเพราะว่านายุคนี้ยุคนี้เลยมัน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 เหมือนยกเลิกบัตรเลยนะแค่กับพี่มีคนในคนเดียวเอาแม่งปลาบมาดิเอาแมงดิ ก็จะไงให้จับเล่นเราเราเราคือคูปองได้เหรอไม่ก็ได้เขาคนตีนมึงใช่ไหมถ้าคนตีนเขาเริ่มเขาเปิดมันเอิเขาบัตรนิวออกใช่มันจะเอาบัตรเดียวออกใช่พอบัตรนิวออกเราึงไปแย่คือคุ้มครองเฉพาะมึงมึงไม่ได้ไปทำอะไรใครก่อนมันก็ต้องดึงบัตรนิวออกแล้วปะใช่ที่ไปบอกนายกเนี่มีเบอร์เมลบี้ยปะมันคนตีแล้วนี่มึงทวิตเมลบีลงหัวมึงเลยสองห้าตัวสวัสดีสวัสดีครับเปิดก็ตุ้นตัวไอ้ไอ้บีไปคุยกับไอ้ตู้ด้วย เดี๋ยวเล่นในตู้บอลแรเขียวดีทำไมอ่ะจะร้านคร้านพี่ปีวันนี้ยังขายยาไม่ได้นะพี่เออเออถนนถนนไม่เป็นใจเดี๋ยวโดนสุดได้กูเลย่มเลยไรวะถุงมือถุงมือกูสวยปะถุงวะถุงมือเหลืองวะเออไก่ก็แค่ถุงมือเออถ้าเราให้หน่อยมีใบอยู่ในตัวเลยเหลืองด้วยโอ้โสวยเลยพี่ปีวันนี้ครับรอก่อนมาเริ่ง พี่บินในถุงมือเลยพี่แจ็คกับใบเหลืองว่ะเออคูณเเปล่าอแจ็คใบเหลืองแล้วใบแดงแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยคูณเปล่าเดี๋ยวมันมีเทศกาลอะไรอีกวะใกล้ๆอ่ะมีแล้วยาวไม่ไหม่ยาวไม่ไหมเรากระทงอ่ะใบสุดเลยใบสุดเราก็ทงทำใบผมกระมังเรากระทงเราก็ทงไม่น่าหวานไม่น่าบดใบว่ะกว่าเรากันทงหมดไม่เป็นใจทั้งหมดไม่เป็นใจขับยังไงอย่างเงี้ยมามาแล้วไม่บิมาแล้วคุยอะไรในกรณีที่เขากวนตีนพี่เมื่อกี้ดึงบัตรนิ้วเขาออกได้ปะไม่ได้เดี๋ยวดึงไม่ได้ แล้วงี้กูจะทำอะไรว้างงี้มันก็ควรตีสบายเลยดิม่กี่วัพี่ได้ไม่เป็นได้นี่ในเมื่อนี่มันควรตีคือการเปิดสตอรี่ครับ ทิ้งเพราะว่าไอ้แจ้งไอ้แจมบอกมาเองว่าเมื่อกี้มันมันดึงไม่ได้ไปถึงว่าอันใหม่ที่ทำมามันดึงไม่ได้ไม่ไม่เท่ากับเขาเหมือนเหมือนกดบัตรนี่ออกแล้วไงติดสี่และสิบอ่ะอารมณ์เขาเหมือนเอาโดนบัตรนเก่าแล้วเราก็ต้องรู้ตันว่าเขามีบัตรอยู่แล้วป่ะใช่ใช่เราแค่รู้กันเองเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้ป่ะใช่ใช่มันมันมันกีบปูนต่อหน้าหรือไม่หรอมกีบปูนใส่กูต่อหน้าตำรวจเลยแล้วไม่กแจ้งบอกว่าตำรวจครับเนี่ยเขามีของพิเศษในตัวแม่งกลัวต้องตีงกูเลยนะเว้ยเขาให้ระเบิดไปเขาให้กลอระเบิดไปเขาให้ด เงินเยอะนะมึงมันก็ฟังอยู่กูบอกว่าเงินแล้วเงินเกินอ่ะเงินเกินอ่ะผมขอคืนได้ไหมกล่องลั lucky box ที่ผมให้เกินไปเขาบอกว่ากล่องก็เปิดไปแล้วไงแล้วก็ค่าโรงบาลก็ค่าโรงบาลผมไงสองพันแล้วก็บอกว่างั้นเรียกอะไรเรียกเเราที่เอาเงินเต็มคือเรื่องปูนพี่เรื่องเรื่อเออเรื่องปูน่องเรื่เรื่องปูนเรื่องเดียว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 งเรื่องเรื่อเรื่อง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 เรืยองเรื่องเรย่องเรื่องเรองเรื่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 อทเรื่อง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 เร ในมุมผมอะคือบัตรนิวอันใหม่อะผมลบลบจากตัวเขาไม่ได้ไงไม่ไม่ที่กเราจะซื้อเท่ากับไอ้ไอ้บัตรนิวคนนี้มันโดนหลุดออกแล้วเพราะว่ามันก็ต้องรอคุยต้องรอคุยแล้วบัตรบัตรนิวใหม่มันลดจาก14บสแล้วสิบด้มั้งเขาทำอะน้อยลงแหละมันคือบัตรบัตรมันมีในตัวแหละแต่บัตรไม่โปรเทคมาแล้วตอนเนี้ยไม่โปรเทคเชอร์บอยแจ็คนะไม่โปรเทคเชอร์บอยแจ็คคือกลัวเล่นมันได้เรื่อยๆอ่ะเพราะเขาว่าเปิดกับแจ็คบนตีนเนี้ยบนตีนเรียกมาแล้วกันเรียกมาแล้วกัน กูอยู่แบบเพราะว่ากูยอมมอบแล้วนะเฮียกูเหลือเชื่อให้ปูนไุซ่าไอสัตว์เอาปูนไปแดกเหรอเฮียวไม่น่าอยู่อ่ะเออไม่ได้คะไคะรกูเล่นเองแค่นั้น งเงี้ยเอาไงเล่นได้มึงเล่นได้เล่นได้เลยใช่ไหมก็อย่าขับความก็ไปเล่นอย่างมันถูกก็ไปเอาหนึ่งร้อยถ้าคิดว่าถูกเอาไอ้เหี้ยกูถามมึงก่อนสิรู้ไม่รู้กูเคยคุยอ่ะกูเคยคุยอ่ะไอ้นี่ไปแล้วพี่ดำไปแล้วพี่ดำบอกว่านิวเพย์เยอร์ถ้าเขาควรตีน่ะเอาได้เลยมันโพเด็กจะบอกคนที่แบบเงียบๆไม่ใช่ไปหาเรื่องใครก่อนก็คือนิวไม่ต้องมายุ่งกับใครใช่ใช่เรื่องนี้แบบมันเกิดอำนาจมันต้องคุยหลายคนอะแล้วันนี้ตอนนี้ไม่มีใครอยู่อ่ะที่รีบปะล่ะไม่รีบแต่ก็ดี รอกอนมันคือใครเตื่นลูคัสชื่อแม่งจำขึ้นหัวเลยสักทีเฮ้ยมันมันมีเพื่อนแต่งตัวเป็นเอวิทคนหนึ่งกูจำได้เขจะเป็นไอไอไอหัวไี่ใ่เสื้อยาวดำปะเออเเพื่อนมันเพื่อนมันถ้าเราเจอมันกาจะเจอเพื่อนมันเ่อมันไม่เกี่ยวก็เพื่อนมันไม่เกี่ยวแต่เวลาหาก็ต้องหาจาเพื่อนไงต้องเจอเพื่อถ้าเจอเพื่อนมันก็อาจจะเจอมันหรือเปล่าสลับไปเลยเออนั่นแหละเขาเป็นมนบนี้ตลอดใช่เขาต่อตลอด ก็คำๆไปแจ๊กแทงทิ้งน้ำสองพัเรื่อยๆใช่แทงทิ้งน้ำเรื่อยๆยากน้ำขึ้นเขาตรงนด้าตรงน้ำขึ้นเขาเรื่อยๆม่าจะหายยากกว่านยากหรอกทำเหล็กทำเหล็กใบหรอใบอะไรแทงไม่ได้ให้พวกมันตรงๆนี่อบน่าจะทำเหล็กดยจากเมื่อกี้แล้ว ไม่เหล็กก็ปลาสองยางกันเราพี่ปนมามันมีอะไรบ้างดีวะเออในตัวมันที่มึงบอกไม่มียางไม่รู้เออไม่รู้ต้องถามมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งปูดึงมานะหมื่นหนึ่งก็ทำงานหรือปลาทำงานเอ่อมีอุปกรณ์ก็พวกแบบว่าทำงานมันมีของอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบอันเลยว่าแล้วก็ลูบี้แล้วก็มีไอ้กรแล้วเราเสร็จทองแงได้ปะ แล้วก็กล่องลัคกี้บ็อกแล้วก็อะไรก็พวกแบบอะไรพวกเบ็ดตกปลามั้งถ้ากูจำไม่ผิดโทงโรศัท์นี่แหละแต่กูดึงมาแค่สักอย่างเราอะปัญหาคือรู้ป่ะปัญหาคือเราคืนไว้แต่เราคืนไม่ครบตอนแรกเขาเขาเลยไปแจ้งไงไม่นะก็ผ่านไปเลยปล่อยผ่านแล้วไอ้เรื่องไอเรื่องเรื่องแจ้งก็คือยอมรับแล้วไม่สนแต่เรื่องเอาปูนให้กูต่อหน้าตำรวจแล้วก็บอกว่านี่ไงนั่นแหละว้าวเหมือนไม่เห็นหลายคนไม่ก็เอาได้ แต่มันล้อหลอกจริงไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยเว้นเว้นย้อนการจองเวรนไว้พี่จังไว้ถูกถูกถลดเหตุผลและเพิ่มอารมณ์ไป็นรถเหตุผลนะต้องไม่มีตังเลยไม่มีอยู่แล้วไม่มีแล้วเหตุผลนะโอเคตามนั้นจองเคยบอกไว้ตามนั้นบังฟังเพลงวายเจยังตามนั้นเออพี่เปิดฟังไปหนึ่งผมอยากฟังเต็มไม่เปรี้ยเลยอ่ะไมเปรี้ยเลยอ่ะมันจะมีท่อนหนึ่งกับเอ็มวีอ่ะมึงลองดูมึงลองฟังเพลงแล้วก็ดูเอ็มวีไปเด้ยไป ดับสื่อมากเลยอ่ะอ่ามุ่งเลยอ่ะสีมุ่งเลยอ่ะสื้อสีน้ำเงินอ่ะนะรู้อยู่ไม่พูดกันเพื่อนแต่มันมีเนื้อมันมีเนื้อเพลงด้วยไม่พูดนะไม่พูดอยู่แล้วแต่แต่แต่แค่สูตรสูตรอีกฝั่งในเอ็มวีก็รู้แล้วรู้อยู่มันมันเห็นฉากถือวะผมเห็นครับผมเห็นหมดเลยผมรู้แล้วมันมีฉากมันมีมันมีฉากหนึ่งอ่ะที่ตีกันนะแล้วใส่ข้างหลังอะแค่แค่แค่กูดูผ่านๆกูก็รู้เลยอ่ะเพลงใครวะพี่ยวจยวจเขียนยจมัะเจอเลยแแค่่กกูููเปิดผานร้้ลว เมื่อวานจะจบพ้นได้หวยมากเลยเอาตรงตอนที่เขาตีกันอ่ะมันมีคนพ้นธนาคารเงินกูหายไปไหนไปนะเห็นละดูลเลยนมโอ้โห <c oughs> มันผ่าน,นที่ไรปมาโคตรเยอะผ่านมานเ,ยเยอะมากเลย ผ่าส้นตีนนะไม่ได้ผ่าแบบอะไรนะผ่าส้นตีนนะโดนหนักขนาโดนแก้งใหญ่นัเออยโดนหนักอโดนหนักไมยัอยู่นะเออโดนคนหนักอันนี้มันตกกี่ชั่วโมงครับพี่ไอ้ยนบ้านเนี่ยวัั้าวันไวันึงัวันนึงเันนึงันนึวันนวันนึ้วังวันนึงวันนึงวนวันนงวันนังนทังวว ทำพวกเหนก็ได้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็รีแล้วเนี่ยรีห้าโมงเอ้ยกิจกรรมมามากี่โมงสี่โมงสี่โมงเดี๋ยวปิดให้ก่อนเดี๋ยวปิดทีม้าให้ก่อนกิจกรรมหรือว่าเล่นกิจกรรมทีม้าอยู่วะแล้วปทีม้าทำไมอ่ะยยคุนไ้ัักง จกเขาไป่แกงที่ใส่สูตรสีแดงแลอยู่ได้นานก่เออมีมีที่เหลือแม่งแตกเละเทะหมดอันนี้ยหอ500โลเลยเนี่ยใชจอดปะสุดยอดปะมามาไปกดก่อน200,000มะมม่มาแสนหนึ่งอแสนนึงอ่ะแมวเธอแสนนึงเยอะเยอะไยอะเแอ้วยังเยอะีอะเลเย้ายังไม่มีเลย Jo, oh, can I go to your room? How much do you have? Just a moment. Don't walk into the closet. I'm going to the toilet. This week, All day and all night. We'd stay up if I was so right. We were so young. We were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. We were all right. Staying awake.